นิสสัน Big M ครับ เครื่อง บี ดี ยี่สิบห้า นะครับ สาเหตุนะครับ อันนี้บรรลัยกันช่าง คือ อ่า ไดไม่ชาร์จนะฮะ ก็เอาไดไปแก้ แก้กันเอง เปลี่ยนแปลงถ่าน เปลี่ยนไอ้วงแหวนทองแดงสองอันด้วยนะฮะ เพราะว่า สึก สึกหมดเลย สึกอันนึง เห็นตัวสีดำๆเลย ตอนแรกเราก็นึกว่าคราบน้ำมันเครื่อง เดี๋ยว เดี๋ยวถ้ามีจะเอารูปแทรกให้ดู นะ พบว่า ก็เปลี่ยนหมด เปลี่ยนเอง บางอันเอาไปให้เขาใส่ ไอ้ตรงวงแหวนเนี่ยเอาไปให้เขาใส่ เปลี่ยนลูกปืน เปลี่ยนอะไร เปลี่ยนไปทั้งหมดพันกว่าบาท พัน พันหลัก ไม่เกินพันร้อย ประกอบ อ่า ตอนประกอบปุ๊บ ประกอบเสร็จปุ๊บมาต่อ พอมาต่อปุ๊บช็อตเลยครับ อ่า ช็อตเลย ก็นึกขึ้นได้ว่ามีวงแหวนอีกอันหนึ่งซึ่งมันหายไปเป็นวง วงแหวนรองไฟตรงขั้วบวก น่าจะเป็นขั้วบวก อันนี้ มี ถ้ามีพื้นฐานก็ <laughs> ก็พอทำได้นะฮะ ลองทำกันดู แต่ก็เป็นแบบผมบ้างก็มีนะ เดี๋ยวผมลองไว้ให้ก่อนนะฮะ อันนี้ก็ลองมาแล้ว ก็ลองวัดตรงขั้วที่ไฟออกนะ ตรงตัว B เดี๋ยวก่อนนะ จะได้ยินเสียงตืดนะฮะ ก็คือไฟถึงกันคู่บวกคู่ลบ มันน่าจะเป็นตรง ต้องมีตรงตัวยางรองตรงนี้อันหนึ่ง โอเค คราวนี้ก็มาทำให้ฟิวขาด พอต่อกันไปปุ๊บ ใส่ขั้วลบปุ๊บฟิวขาด ก็มาหาว่าฟิวอยู่ตรงไหน ก็มีฟิวตรงนี้ ไม่รู้ แล้วมีตรงไหนอีกก็ไม่ทราบได้ ใครรู้ช่วยบอกที เนี่ยฮะ ก็ฟิวตรงนี้ก็ไม่ขาด กำลังหาอยู่นะครับ ใครรู้ช่วยบอกทีนะฮะ นี่คือสภาพเครื่อง โอเค อันนี้เอา เอาไดของอีกคันมาใส่ นี่ใส่คล่องเลย พบว่า ขั้ว บวก ไม่เข้าไม่เข้ามายังแบตอ่าก็เลยเอาสายลองมาจ้ำดู สายจ้ำที่ขั้วบวกตัวนี้ มาที่ เออเล่าก่อนอาการฟิวขาดก็คือไฟแผงหน้าปัดไม่ขึ้นเลยแต่ว่ารถสตาร์ทติดได้แต่ว่าไฟไม่ชาร์จแต่พอเอา ขั้วบวกตัวนี้ ขั้วบวก ตุดได มาจ้ำกับตรงนี้ก็ เป็นปกติไฟชาร์จก็แสดงว่า มันต้องมีอะไรช็อตระหว่างทาง มาที่ขั้วแบต โอเคครับ เท่านี้ก่อน ใครรู้ช่วยแจ้งทีนะครับ เริ่มนะครับลองทดสอบไดที่ใส่เข้าไปนะฮะก็ไม่มีไฟช็อตนะฮะ ก็คือลองเสียบ ที่สายบวกกับตัว ground แล้วไม่มีช็อตนะครับ แล้วก็สอบถามหน่อยนะครับว่าไอตัว สีน้ำเงินสองอันเนี่ยมันคืออะไรครับเกี่ยวกับระบบฟิวส์ไหม นะฮะ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งมันเป็น มันเป็นตัวนี้ เกี่ยวกับระบบฟิวส์ไหมฮะแต่ก็ดูแอมมันใหญ่นะมันน่าจะเกี่ยวข้องแล้วก็เป็นตัวใหญ่ด้วย ก็คือมันเขียนว่า สี่สิบ เอ นะฮะอยู่ตรง ใกล้ๆแบตเตอรี่อะฮะ ฮะรบกวนนะครับใคร ทางไหนก็ได้ครับ กำลังไล่หาว่าช็อตอยู่ตรงไหนครับ ไม่ใช่ช็อตอยู่ตรงไหนว่าฟิวหรืออะไรมันตัดอยู่ตรงไหนเพราะว่าเรา เสียบตรงก็คือเอาสายคีบที่สายบวกตูดไดแล้วก็มาไว้ที่สายบวกแบตเตอรี่เนี่ยอาการรถเป็นปกติเลยก็คือไฟหน้าจอขึ้นปกติเลยฮะแล้วก็มีไฟชาร์จปกติ เท่าที่หาดูก็คือเส้นทางมันจะไปตรงนี้ แล้วก็ลอดมาหน้าเครื่องนี้ อ่าแล้วก็ มาตรงนี้ มาประมาณตรงนี้ครับ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันขาดตรงไหน แล้วก็เคยถอดไอ้ตัวนี้ดูได้กลิ่นมันจะมีได้กลิ่นไหม้ๆตรงนี้ดมดูได้ ครับรบกวนด้วยครับ